โอ้โห เด็กผีบอกได้เลยว่าต้องลุ้นกันยาวๆซะแล้วสำหรับการเสริมทีมในตำแหน่งแบ็คขวาของแมนยูเนี่ยเพราะว่านักเตะใหม่ที่อยากได้ใจมาแล้วส่วนนักเตะเก่าที่เราอยากจะขายออกไปเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปจบดีลปิดดีลกันตรงไหนเพราะถ้านักเตะเก่าไม่ย้ายออกนักเตะใหม่ก็เข้ามาไม่ได้รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิปแต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนก่อนนะครับยังคงต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปสำหรับการเสริมทีมในตำแหน่งแบ็คขวาเพราะตอนนี้มันพลิกไปพลิกมาเหลือเกินหลังมีรายงานข่าวจาก Sky Sport เยอรมันว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดติดปัญหาไม่สามารถตกลงกับเอเย่นของนุสแซมาสราอุยได้จนต้องยุติการเจรจาไปแม้ว่าทีมขุนค้อนจะตกลงค่าตัวกับบาเยิร์นได้แล้วที่ 15.5 ล้านยูโรบวกกับ add-on อีก 4 ล้านยูโรก็ตามเลยกลายเป็นการเปิดทางให้แมนยูที่แสดงความสนใจในตัวมาสราอุยก่อนหน้านี้ได้เข้ามาในดีลนี้แทนเอาละเว้ยแมนยูจะไปปาดคนอื่นเขาอีกแล้วทางด้านเจมส์ดักเกอร์นักข่าว tier หนึ่งของเดอะเทเลกราฟก็ออกมาระบุว่าถึงแม้ว่าแมนยูจะได้เข้ามาเจรจากับมาสราอุยแล้วก็ตามแต่ดีลนี้จะจบลงได้ก็ขึ้นอยู่กับอนาคตของอารอนวานบิซาก้าว่าจะย้ายออกจากทีมหรือไม่ก่อนที่จะเดินหน้าเข้าเจรจาปิดดีลแบ็คขวาทีมชาติโมร็อกโกได้โดยตอนนี้วานบิทเหลือสัญญากับทัพปีศาจแดงอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นและเจ้าตัวเพิ่งปฏิเสธการย้ายไปเวสต์แฮมยูไนเต็ดเพราะวานบิทอยากไปอินเตอร์มิลานมากกว่าซึ่งความตั้งใจของแมนยูนั้นก็คือการปล่อยวานบิทออกไปถ้าได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจและตัวของนักเตะเองก็ยินดีที่จะย้ายออกเช่นกันเอาวานบิทเอายังไงดีอยากไปอินเตอร์ใช่ไหม อินเตอร์สนใจวานบิทหรือเปล่าหรือว่าอยากเอานักเตะมาแลกทางฝั่งฟาบิซิโอโรมาโนก็ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าแมนยูได้พูดคุยกับเอเย่นของนักเตะเรียบร้อยซึ่งมาสราอุยต้องการย้ายมาทัพปีศาจแดงแต่การย้ายทีมก็ขึ้นอยู่กับอนาคตของวานบิสซาก้าด้วยมีคนกลางมาเสนอการย้ายสลับขั้วระหว่างดุมฟรีกับวานบิทให้แมนยูและอินเตอร์ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้รับการพิจารณาอยู่เช่นกันเป็นยังไงอินเตอร์ข้อเสนอนี้โอเคไหมถ้าโอเคก็แลกตัวกันไปเลยง่ายดีนะโรมาโนยังบอกอีกว่าสำหรับดีลของมาสราอุยในการย้ายไปเวสต์แฮมนั้นข้อตกลงระหว่าง2สโมสรคืบหน้าไปมากแล้วแต่ข้อตกลงกับตัวนักเตะไม่เคยคืบหน้าเลยเพราะนักเตะให้ความสำคัญกับแมนยูอย่างชัดเจนและนี่คือเหตุผลที่ผมไม่รายงานเรื่องดีลระหว่างมาสราอุยกับเวสต์แฮมเพราะเขาจะไม่ไปเวสต์แฮมและกำลังรอแมนยูอยู่โอ้โห เอา ในเมื่อมาสราอุยใจมันมาขนาดนี้ก็ไปคุยกับวานบิสซาก้าให้ดีนะสำหรับทีมงานหลังบ้านของแมนยูจะได้ดึงมาสราอุยเข้ามาเสริมทีมซะซึ่งหลังจากนี้เด็กผีก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะว่าดีลการเสริมทีมในตำแหน่งแบ็คขวาของแมนยูเนี่ยมันจะจบลงเมื่อไหร่และจะจบลงแบบไหนตอนนี้มาสราอุยมีใจอยากย้ายมาแมนยูแน่ๆแต่มันต้องปล่อยคนเก่าออกไปก่อนนั่นก็คือวานบิซาก้าซึ่งจะขายออกไปเลยหรือจะเอานักเตะไปแลกดุมฟรีจากอินเตอร์มิลานมาแทนดีดุมฟรีเนี่ยก็แบ็คขวานะมาสราอุยเนี่ยก็แบ็คขวาจะเอาแบ็คขวา2คนหรือจะเอาแค่คนเดียวจะเอายังไงดีวะเนี่ยโอ้โหแล้วแต่ทีมงานหลังบ้านเลยแล้วกันเนาะเด็กผีคิดเห็นยังไงดีเอาวานบิทไปแลกดุมฟรีหรือขายวานบิทออกไปแล้วเอาเงินไปซื้อมาสราอุยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับดูจบแล้วอย่าลืมนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ